ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ The Agency College Recruit Webinar นะครับสำหรับวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สาม พฤษภาคมครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ พบกับผมเอกวัฒนา อิรักษานะครับ เป็นผู้ดำเนินรายการเช่นเคยครับ แหมเปิดรายการก็สะดุดเลยนะฮะ <laughs> โอเคครับ ก็สำหรับรายการ The Agency College Recruit Webinar ของเรานะครับ เป็นรายการที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวชาวกีฬานะครับ รวมถึงแนะแนวการศึกษาให้กับน้องๆที่ต้องการไปศึกษาต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยทุนกีฬาครับ ไม่ว่าจะเป็นกอล์ฟ ฟุตบอล เทนนิส บาสเกตบอล แบดมินตัน ว่ายน้ำนะครับ รวมถึงกีฬาอื่นๆนะครับ ที่น้องๆสนใจก็สามารถที่จะสอบถามผ่านรายการของเรา หรือสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท the agency college recruit dot com หรือ Facebook นะครับ ยู เอส College Sport Camp Asia ครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดคุยกับน้องเขมครับ ซึ่งน้องเขมเนี่ยได้รับทุนไปเรียนต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ก็น้องจะเริ่มไปในเร็วๆนี้นะครับ ในทุนของ High School นะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับน้องเขมครับ เขมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเขมครับ
ครับ ครับผม
วันนี้เห็นเขมขึ้นหน้าอีกแล้วฮะ
อะไรครับ เต็มเต็มยังครับ
ยังไม่เต็มเลยครับเขม
ประมาณนี้เต็มยังครับ
ยังไม่เห็นตัวเลยฮะ เดี๋ยวท่านผู้ชมที่ชมอยู่เขาไม่เห็นนะฮะ เขาเห็นครึ่งหน้าครับเขม
ประมาณนี้ได้ไหมครับ
อ่าอ่าโอเคครับ ได้ได้โอเคครับ
ครับผม
อ่า ได้ เขมสบายดีนะครับ
สบายดีครับผม
เขมเราชื่อจริงชื่ออะไรครับผม
อ่าผมชื่อศิรภพครับนามสกุลทิพยาภัพพานุภาพครับ
ครับ
ตอน
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้อายุสิบสี่ปีย่างสิบห้าครับผม
ปัจจุบันเรียนที่ไหนเอ่ย
ปัจจุบันตอนนี้เรียนที่อัสสัมชัญศรีราชาครับแต่ว่าออกมาแล้วเพื่อเตรียมตัวไปเรียนต่อที่อเมริกาครับผม
นี่เป็นไงล่ะ ออกมาแล้วเพื่อเตรียมตัวไปเรียนต่อที่อเมริกานะครับผม ตั้งแต่ สิบสี่ เลยนะ
ครับผม
เขมชลบุรีใช่ไหมครับ เรียนที่อัสสัมศรี
ครับผม
เป็นไงบ้างชลบุรีช่วงนี้โควิดระบาดเหมือนกัน
ระบาดครับระบาดอยู่ครับแต่ก็ก็ต้องระวังตัวใส่แมสล้างเจลแอลกอฮอล์ครับผม
อืม แล้วซ้อมบอลไหมครับช่วงนี้
ก็มีซ้อมอยู่บ้างครับบางทีก็ออกไปวิ่งครับออกไปวิ่งที่ลู่วิ่งประมาณเนี้ยครับผม
อ่า วันนี้ก็ไป
ครับผม
อ่า โอเคครับ วันนี้ขึ้นโปสเตอร์มาเลยครับ ดาร์ลิงตันสกูล โอเคครับ อ่ะ เขม เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
เอา
เขมเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เริ่มเล่นตั้งแต่ประมาณปสองครับผม
อือฮึ
ก็
ทำไม
ตอนนั้น
ทำไมถึงชอบฟุตบอล อยากเล่นฟุตบอล
ตอนแรกก็ลองเล่นมาหลายกีฬาแล้วครับแล้วก็ ลองเล่นมาหลายกีฬาแล้วก็แต่ว่า เพราะว่าตอนนั้นเป็นเด็กที่อ้วนมากเลยครับอ้วนแบบอ้วนน้ำหนักเกิน overweight เลยครับ
ครับ
แล้วก็ลองเล่นมาหลายกีฬาว่ายน้ำ อ่ากอล์ฟ เทควันโด แล้วก็อีกเยอะครับแต่ว่า มีวันหนึ่งพ่อชวนให้ไปเล่นฟุตบอลครับแล้วก็ติดใจก็เลยเล่นต่อมาเรื่อยๆครับ
อืมครับก็คือพ่อชวนไปเล่น
ครับผม
นะครับแล้วคิดจะจริงจังกับมันตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
โอ้จริงจังคือตอนแรกผมเล่นเป็นประตูครับ
ครับ
เพราะว่าตอนตอนเล่นเป็นประตูเพราะว่า mindset แรกของผมก็คืออุ้ยเล่นเป็นประตูดีกว่าขี้เกียจวิ่งประมาณเนี้ยครับ <laughs> ก็เลยเล่นเป็นประตูดีกว่าครับ <laughs>
ครับ
แต่ว่าพอประมาณช่วงป หก ขึ้นม หนึ่ง ครับ อ่าลองเปลี่ยนมาเล่นเป็นผู้เล่นเพราะว่า
อือฮึ
อยากอยากวิ่งเล่นกับเพื่อนในสนามเพราะว่าเป็นประตูบางทีมันก็เหงาครับอยู่คนเดียว
อ่าฮะครับผม
ยืนเฝ้าเสาครับก็เลยอยากลองเปลี่ยนมาเล่นก็เริ่มจริงจังช่วงนั้นนะครับเพราะว่าแต่ก่อนก็ที่ไปเล่นเพราะว่าแค่อยากเจอเพื่อนครับ ประมาณนั้นครับ
อื มครับ
ก็เริ่มจริงจังช่วงป หก ขึ้นม หนึ่ง ครับ
โอเค หลังจากเปลี่ยนตัวเองจากประตูมาเป็นผู้เล่น
ครับผม
ครับผู้เล่นอ่า ตอนแรกเราเล่นตำแหน่งอะไรฮะตอนนั้น
ตอน ตอนนั้นตอนนั้นเล่นกลางรับครับ
ครับ
แล้วก็ค่อยๆถอยลงมาเป็นเซนเตอร์แล้วก็ตอนนี้เล่นทั้งเซนเตอร์แบ็กแล้วก็ไรท์แบ็กเลยครับ
อืมตอนเป็นประตูเนี่ย เอ่อบอกว่า ขี้เกียจไปวิ่ง
ครับผม
แล้วตอนนั้นประตูเนี่ยเราชอบใคร
ตอนนั้นเหรอครับ
ครับ
ถ้าเป็นคนไทยก็ชอบอ่าสินทวีชัยครับผม
อ๋อครับผม
แต่ถ้า อ่าเป็นของบอลเมืองนอกก็ชอบดาวิดเดเกอาครับผม
อ่าแสดงว่านี่เป็นเด็กผีป่ะเนี่ย
ครับผมเด็กผีครับ
เมื่อคืนไปประท้วงกับเขาเปล่า
เปล่าครับผมเมื่อคืนนะอุตส่าห์นั่งรอดูตั้งนานไม่ได้ดูเลยครับ
เมื่อคืนพี่ก็ อดลักอดตาหลับขับตานอนไม่ได้ดูเหมือนกัน
ใช่ครับ แล้วเขาก็ประกาศมาว่าไม่ได้ดู
ที่สำคัญนะ เราไปดูไฮไลท์เราไปดูไฮไลท์ฟุตบอลหน่อยปะ เอฟ เอ คัพ
ครับ
อ่ะก็ ก็ยังไม่รู้นะว่าใครจะชนะระหว่างคู่นี้นะครับแต่ว่า
ครับ
แมนยูก็ยังไม่โดนปรับแพ้ถูกไหมก็ไม่ได้โดนไปนะครับผม
ใช่ครับ ตอนแรกก็กลัวโดนปรับแพ้เหมือนกันครับที่ไปประท้วงอืม
นี่เราเป็นเด็กผีตัวตัวจริงนะเนี่ยนะ
ครับ
โกโดนปรับแพ้ อ่ะ โอเค หลังจากเป็นผู้รักษาประตูเสร็จแล้วอ่ะ ดี เค อาร์ สินทวีชัย แล้วมาเล่นกลางตัวรับเนี่ยทำไมถึงมาเล่นกลางตัวรับอะครับ
เพราะว่าตอนแรกที่เห็นตำแหน่งเนี้ยครับก็คือ ตำแหน่งเนี้ยผมผมชอบเพราะว่าตอนแรกผมมีไอดอลอยู่คนหนึ่งก็คือเซอร์จิโอบุสเกตครับของกลางรับของบาร์ซ่าครับ
ครับ ครับ
เขาเล่นดูคลาสสิกแล้วก็เขาเข้าบอล แบบไม่หนักหน่วงแต่ว่ามันนิ่มนวลแต่แต่ก็ได้ครับ ก็เลยชอบสไตล์การเล่นเขาก็เลยพยายามครับ
อืม ครับ
แต่ว่าตอนนั้นก็ยังอ้วนๆอยู่ครับก็เลยแล้วการตัวรับคือมันก็เหนื่อยครับ ก็เลยขอเปลี่ยนมาเล่นเป็นเซนเตอร์แทนครับประมาณเนี้ยครับ
อืม อื มอืมอืมอืม นะบูสเกตนี่ก็ ก็ก็เป็นนักเตะที่ ต้องถือว่ามีพรสวรรค์สูงนะนะ
ใช่ครับ
ก็ตอนขึ้นมาชุดแรกๆก็คนก็ปรามาสไว้เยอะเพราะว่า คือส่วนใหญ่กลางตัวรับมันแท็กอ่ะมันต้องแท็กอ่ะ
ใช่ครับมันต้องแข็งแรงครับ
นะ มันต้องแข็งแรงนะมันต้องแท็กอ่ะก็ปูโยก็เคยพูดไว้
ใช่ครับ
เป็นไงล่ะปูโย ทุกท่านนี้ world class มากแล้วเป็นเป็นเซนเตอร์เนี่ยทำไมถึงไปเป็นเซนเตอร์ตำแหน่งมันคล้ายๆป่ะมุมมองของ
ก็ ใช่ครับ
กลางตัวรับกับเซนเตอร์แบ็กคล้ายๆกันไหม
ใช่ครับ ก็ใช่ครับเพราะว่าตอนเล่นเซนเตอร์ผมก็เป็นตัว stopper ครับคอยสกัดคล้ายๆการตัวรับเหมือนกันครับแต่ว่าตอนนี้ถ้าก็ฝึกเล่นกลางตัวรับอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าตอนนี้ร่างกายเริ่มได้วิ่งเริ่ม
อืม อืม
โอเคแล้วครับก็จะลองเปลี่ยนไปเล่นกลางตัวรับเหมือนกันครับ แต่ว่า
อืม
ครับผมแต่ว่าเซนเตอร์มันก็ เซนเตอร์เป็น stopper ก็ต้องเข้าคล้ายๆกลางตัวรับครับก็คือเป็นตัวตัดเกมแล้วให้เซนเตอร์อีกตัวคอยเก็บบอลนะ
เออโอเคนี่พี่ชอบพี่ชอบตรงนี้มากเลย
ประมาณนี้
ตัวตัวตัดเกม มันต้องมีสักคนหนึ่งเนี่ยที่คือตอนพี่เล่นพี่เล่นพี่ก็รู้สึกเหมือนกันนะพี่จะมีคู่หูของพี่คนหนึ่งพี่รู้สึกว่าพี่ชอบอันนี้มากเลยพี่เล่นกับอันนี้คือมองตารู้ใจกัน เราเรามีไหม
มีอยู่ครับมีอยู่มีอยู่เพื่อนอยู่คนหนึ่งครับ
อ่ะ
เล่นเซนเตอร์ด้วยกัน
ชื่ออะไรเพื่อนคนนั้นชื่ออะไรครับ
อ่าชื่อเซนครับ
นะ
เล่นเซนเตอร์ด้วยกันครับ
เราเก็บความรู้สึกนี้ดีๆนะพี่
ครับผม
พี่โตมาพี่ยังคิดพี่ยังคุยกับเพื่อนนะว่าแบบโอ้โหสมัยก่อนที่เราเล่นด้วยกันเราอย่างนั้นเราอย่างนี้นะมันมันมีความสุขจริงๆนะ
ครับ ใช่ครับ
คือแบบคนหนึ่งเข้าคนหนึ่งรองนะแล้วก็คือบางครั้งแบบมันเป็นการสื่อสารทาง
ใช่ครับ
ทาง sense อะทาง sense ของฟุตบอลจริงๆเออใช่นั่นจริงๆ
มองตาก็รู้ใจ ครับผม
อ่ะ โอเคแล้วการเรียนเราเป็นยังไงบ้าง
ก็ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดีถึงขั้น สี่จุดศูนย์ศูนย์ ตลอดแต่ก็ไม่ได้แย่ถึงเกรดหนึ่งเกรดสองอะครับ
อ่ะบอกให้ชื่นใจหน่อยซิว่าเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ครับ
ก็ถ้าเกรดเฉลี่ยรวมห้าเทอมก็ สามจุดศูนย์ศูนย์ พอดีเลยครับ
อ๋อนี่ขี้โกงป่ะเราอะฮะทำไมพอดี
ไม่ครับไม่ครับ <laughs> ก็ดีใจอยู่อะ
<laughs> อ่าเออถือว่าใช้ได้เลยนะแล้วเราชอบวิชาอะไร
ก็ถ้า ถ้าเป็นวิชาที่ชอบก็พละศึกษาครับผม
อือหือมันเด็กกีฬาชัดๆอืม
แล้วก็มีดนตรีครับ <laughs>
ดนตรีด้วย
ครับผมดนตรีด้วยครับ
เล่นดนตรีอะไรครับ เล่นดนตรีอะไรถึง
ก็ เล่นทั้งกลองเล่นทั้งกีตาร์เลยครับตอนนี้ก็ฝึกเล่นกีตาร์อยู่ครับ
นี่อยากจีบสาวปะเนี่ยเล่นกีตาร์เราฮะ
<laughs> เปล่าเปล่าครับเห็นเห็นเพื่อนเล่นกันก็เลยอยากลองเล่นเหมือนเพื่อนบ้างครับ
เออส่วนใหญ่นะฟุตบอลเขาก็เล่นกีตาร์กันเยอะนะ
ใช่ครับ
อ่าวันก่อนยัง ไปดูเคยไปดูคลิปพี่ตองไหมตองกวิน
ครับ ครับครับ
ไอ้ยพี่ตองเขาร้องเพลงเพราะนะ <laughs> นะครับ ถ้าพี่ตองฟังอยู่ก็ผมคนหนึ่งนะครับ ที่ชอบพี่ตองเล่นกีตาร์นะครับกวินธรรมสัจจานันท์นะครับผู้รักษาประตูทีมชาติไทยของเรานะครับ เอาละพูดถึงเรื่องของฟุตบอลเบื้องต้นแล้วการเรียนเบื้องต้นแล้วนะครับ อยากทราบว่าทำไมถึงอ่าทำไมถึงเขมถึงอยากไปเรียนต่อที่อเมริกาครับ
ก็เพราะว่าอยากไปเรียนต่อที่อเมริกา เพราะว่าทางที่นู่นเขาคือเขาเน้นทั้งกีฬาเน้นทั้งการเรียนควบคู่ไปด้วยกันครับ แล้วก็ที่นู่นเขาก็เอ่ออาจจะมี
อืม
mindset ที่แบบว่าเราไม่ต้องเรียนไปหมดทุกอย่าง แต่ว่าเราอาจจะต้องไปเรียนในสิ่งที่เราจำเป็นในการใช้ชีวิตจริงๆครับ อย่างเช่นผมไปศึกษามาก็มีวิชาช่างทำอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็คือเอาสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆได้ครับ เวลาเดือดร้อนประมาณนี้ครับผม
อ่าโอเคครับผมแล้วทำไมถึงเลือกดาริงตันนะครับ
ก็ตอนนั้นเห็นในเว็บไซต์แล้วพี่จอเขาก็แนะนำมาเหมือนกันครับ ว่าดาริงตันนั้นทั้งเรียนทั้งกีฬานั้นควบคู่ไปด้วยกันครับ แต่ว่าเรียนจะมาก่อน เพราะว่าในความคิดผมก็เหมือนกันครับ เพราะว่าถ้าสมมุติฟุตบอลมันไม่ใช่กีฬาที่ยืนอยู่ยาวได้สามสิบก็ต้อง retire ประมาณนี้ครับ แล้วหลังจากนั้นนะเราจะไปทำอาชีพอะไรต่อนั่นแหละครับ คือประเด็นสำคัญ จะไปเป็นโค้ชไปเป็นอะไรล่ะครับ
อืม
แล้วดาริงตันก็ตอบโจทย์เรื่องที่ทั้งเรียนทั้งกีฬาครับ
ครับแล้วรูปแบบของเรียนเป็นยังไงบ้างเราไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงครับดาริงตันเนี่ย
ก็ไปอยู่ที่เมืองแอตแลนตาครับ รัฐจอร์เจีย
ครับแล้วกินอยู่ที่โรงเรียนเลยไหมครับ
กินอยู่ที่โรงเรียนเลยครับผม
อ่าโอเคดีนะก็ปลอดภัยอย่างนั้น
ครับปลอดภัยครับ ปลอดภัยครับ
นะครับผมก็ภายใต้การดูแลของโรงเรียนแล้วก็ทีมงานนะครับผมก่อนที่จะไปดาริงตันเนี่ยเราเคยคิดไหมว่าเราอยากไปเรียนต่อที่อเมริกาแล้วก็หลังจากที่คิดเสร็จแล้วเนี่ยเรามีการวางแผนที่จะไปต่อที่อเมริกายังไงอะครับ
ครับ คือพ่อกับแม่เคยเล่าให้ฟังครับว่าพ่อกับแม่อยากให้ผมไปเรียนต่อที่เมืองนอกตั้งนานแล้ว แล้วก็พ่อกับแม่ผมก็ปูทางก็คือให้ผมเรียนโปรแกรมภาษาอังกฤษตั้งแต่อนุบาล แล้วก็ถึงจนถึงมสามครับ ก็วางโปรแกรมกันวางแผนกัน คือก็ไม่รู้หรอกว่าจะได้ทุนฟุตบอลไปครับ แต่ว่าคือเขาตั้งใจให้ผมได้ไปเรียนต่อเมืองนอกอยู่แล้ว ก็เลยวางแผนกันมาตั้งแต่เด็กเลยครับ
อื
ประมาณนั้นครับ
มครับผมแล้วมาเจอโครงการของ The Agency College Recruit ได้ยังไงอะครับ
ก็คุณพ่อก็อยู่ในวงการฟุตบอลครับ แล้วก็พี่ตั้มเขาก็แนะนำมาว่าโครงการอันเนี้ยดีคือส่งเด็กไปที่อเมริกาเยอะครับ แล้วก็ได้ทุน เยอะอ่าอาตั้มก็เลยแนะนำมาแล้วพ่อก็เลยชวนให้มาสมัครดูครับเลยสมัครเข้ามา
อ่า โอเคครับต้องต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับอาตั้มหรือพี่ตั้มของเราก็คือโค้ชตั้มนะครับผอกีฬาฟุตบอลของโครงการ ยู เอส College Sport Camp Asia ของเรานะครับที่ไปเจอน้องเขมนะครับแล้วก็เห็นแววนะครับหลังจากนั้นเสร็จแล้วเนี่ยเรามีการทำโปรไฟล์ทำอะไรไหมครับ
อ่าทำครับส่งไปปีหนึ่งครับแล้วก็กว่าเขาจะตอบกลับมาแล้วก็ต้องทำกระบวนการเยอะอยู่ครับ
อืมโปรไฟล์เรามีอะไรบ้าง
ก็ ถ้าถ้าเขาก็จะให้ส่งเกี่ยวกับไปแข่งส่วนสูงน้ำหนักแล้วก็เกี่ยวกับร่างกายอะครับแล้วก็
อืม
มีไปแข่งแล้วก็อืม ได้ ได้ถ้วยอะไรบ้าง ได้ที่เท่าไหร่ประมาณเนี้ยครับผม
อืมก็คือเราไปแข่งก็คือส่งคลิปวิดีโอให้เขา
ใช่ครับแล้วก็ส่งคลิปวิดีโอที่เล่นแล้วก็พอ พอเริ่มได้ปุ๊บก็ส่งคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการซ้อมให้ทางนู้นดูด้วยครับ ว่าซ้อมเป็นยังไงบ้าง
อืม ครับผมแล้วหลังจากนั้นเรามีการพูดคุยกับโค้ชของโรงเรียนไหมฮะหรือว่ายังไง
ครับผมก็ตอนแรกก็สอบสัมภาษณ์กับคุณชาวก่อนครับที่แล้วสักพักก็เขาก็ให้อ่าคุยกับโค้ชของที่นู่นครับว่าแนวทางเป็นยังไงการทำทีมของเขาเป็นยังไงครับ
เออสำคัญนะตรงนี้การทำทีมของเขาเป็นยังไงฮะ
ก็เขาบอกว่า ทีมของเขาอะเป็นเหมือน Family ครับไปด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ครับ
จะอยู่ด้วยกันตลอดครับเป็นเหมือน
อือฮึ
Family ครับ
ครับ
ประมาณนั้นผมก็ดีใจครับ
อ่าฮะ
อืม
อ่ะโอเคอยู่แบบครอบครัวอบอุ่นแบบครอบครัวอ่ะ
ครับผม ใช่ครับ
อบอุ่นแบบครอบครัวไม่พอนะ สำคัญคือเป้าหมายของเราเนี่ยเป้าหมายสูงสุดในการเล่นฟุตบอลของเราคืออะไร
อยากไปค้าแข้งที่ต่างประเทศครับผม
ครับเอาเอาถ้าสมมติว่าตอนนี้พี่พี่มีทั้งโลกให้เลือกเลยนะ
อยาก
อยากเล่นให้สโมสรอะไร
แมนยูครับผม
<laughs> ไอ้ยวันนี้พี่ใส่เสื้อสีแดงนะพี่ให้กำลังใจแมนยู
เออ <laughs> ครับผม
อ่ะอยากได้ให้แมนยู
ครับผม
อ่ะ แล้วเคยมอง ลีกที่อเมริกาไหมไหม
เคยครับผม
ครับ
ก็อยากเล่นให้อ่า แอล เอ Galaxy ครับผม
แอล เอ Galaxy ทำไมถึงชอบ
ครับ
แอล เอ Galaxy
ก็ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยรู้จักลีกที่อเมริกาหรอกครับแต่ว่าตอนนั้น เห็นข่าวว่า อ่าพอนักเตะเริ่มแก่เขาก็ retire ไปที่นู่นครับแล้วก็ทีมแรกที่เห็นก็คือ แอล เอ ครับที่
ครับ
ประมาณนั้นก็เลยโดนใจทีมแรกเลยครับ
อ๋อเออเออใช่ตอนนั้นก็มี เดวิดเบคแฮมใช่ไหม
ใช่ครับ
ไป แล้วก็มี เทพเจ้าของเรานะสลาตัน
ใช่ครับ
อิบราฮิโมวิชไป นะก็เป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะ
ใช่ครับ
กระแสฟุตบอลอเมริกาก็มี drop ไปช่วงหนึ่งจน เอ่อตอนไหนแจ็ค แจ็คเกนคริสมันมะไปทำไปทำทีมอเมริกาแล้วก็ไปบอลโลกตอนนั้นคือฮามากเลยนะ นะ
ครับ
แล้วก็กระแสฟุตบอลลีกของอเมริกาก็ค่อยๆมาเรื่อยๆนะครับก็เป็นอะไรที่ดีนะครับ
ครับ
สมมติวันหนึ่งถ้าได้เล่นเนี่ยแล้ว retire ออกจากที่อเมริกาเนี่ยสโมสรฟุตบอลไทยที่อยู่ในไทยลีกอยากเล่นให้สโมสรไหน
อยากเล่นให้ชลบุรีครับผม
ชลบุรีใช่ไหมครับผม
ครับผมเพราะว่าดูตั้งแต่เด็กเลยครับ
ครับอืม
พ่อแม่ชวนไปดูตั้งแต่เด็กเลยครับ ก็
ชอบโค้ชเตี้ยไหมชลบุรีชอบโค้ชเตี้ยไหม
ไปครับ ครับผม
โค้ชเตี้ยนะ อ่ะ โอเคแล้วเป้าหมายสูงสุดของเราในการเล่นฟุตบอลแล้วเนี่ยเราบอกว่าอยากเป็นนักเตะอาชีพแล้วถ้าวันหนึ่งเราไม่ได้เล่นฟุตบอลเนี่ยเราอยากทำอะไรครับ
เอ่อผมก็อยากไปเป็นเหมือนนักนักวิทยาศาสตร์การกีฬาครับผมคอยดูแลนักเตะ
ครับ
เวลาเจ็บอะไรเงี้ยครับก็คือไปทางด้านหมอครับ หรือบางทีก็คือ
อืมครับ
เวลาทีมสโมสรใหญ่ๆอะครับเขาจะมีเหมือน เป็น คนคอยจัดตารางแข่งตารางซ้อมตาราง recovery อะไรครับประมาณนั้นนะครับ
อ๋อ อ่า
อยากได้ประมาณนั้นนะครับ
อืมครับ
ก็คือถึงไม่ได้เป็นนักบอลแต่ก็อยากมีส่วนร่วมในสนามบอลเหมือนกันนะ
นะก็เป็นความใฝ่ฝันของนักฟุตบอลหลายๆคนที่บางครั้งไม่มีโอกาส
ครับ
หรือไม่ก็ผ่านในช่วงชีวิตของนักฟุตบอลไปแล้วนะครับก็เป็นอะไรที่ที่มีความสุข นะครับ อ่ะ สุดท้ายเนี่ยพี่อยากให้ทางเขมฝากอะไรกับเพื่อนๆที่กำลังฟังอยู่หรือผู้ปกครองที่กำลังฟังอยู่ว่า เขมมาถึงจุดนี้ได้ยังไงแล้วก็เตรียมตัวกันยังไงบ้างหรือใครที่อยากมีโอกาสแบบนี้กับเขมเนี่ย ต้องทำยังไงบ้างครับอยากให้เขมฝากไว้หน่อยครับ
ก็ พยายามพยายามครับซ้อมให้หนักครับแล้วก็พักผ่อนให้เยอะๆแล้วก็ต้องมีวินัยในตัวเองครับผม แล้วก็อย่าท้อครับพยายามพยายามแล้วเวลาแล้วผลของการซ้อมมันมันจะออกมาตอนที่เราเล่นจริงครับ ประมาณนี้ครับผม
โอเค อ่าได้ได้อ่ะสุดท้ายเขมจะไปเมื่อไหร่นะน้อง
ไปต้นเดือนสิงหาเนี่ยครับผมเดี๋ยวน่าจะไปก่อนสัก สามสี่วันนะเพราะว่าเข้าหอวันที่สิบสองครับสิบสองสิงหา ให้
สิบสองสิงหา
เข้าไปเตรียมตัวก่อนครับ
ได้ได้ครับนี่เราเราบินไปกับใครฮะ
บินไปกับพ่อกับแม่เนี่ยครับเขาบอกเขาจะไปส่งผมครับ ท่านบอกท่านจะไปส่ง
<laughs> ได้ครับได้ครับโอเคครับวันนี้ก็รบกวนเข็มเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณน้องมากนะครับเข็มครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผม ครับผม ครับผมครับ
ครับผมครับขอให้เข็มโชคดีนะครับครับผม
ครับ ครับผมครับ
เฮ้ยอย่า <laughs> ช่วงนี้ระวังโควิดด้วยนะ
ครับผม
โอเคครับก็วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องเขมนะครับที่มาร่วมรายการกับเรานะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งที่ต้องขอบคุณนะครับ
ครับผม
ตลอดเก้าปีที่ผ่านมาครับขอขอบคุณ สิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ขนมโขแก่ผลิตภัณฑ์โครงการหลวงดอยคำ ผลิตภัณฑ์กีฬา เอฟ บี ที แล้วก็ผลิตภัณฑ์กีฬา สปอร์ตแม็กครับ ครับผมก็ในเร็วๆนี้นะครับเราจะมีการจัดกิจกรรมนะครับสำหรับน้องๆนักกีฬากอล์ฟนะครับที่ต้องการไปศึกษาต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับด้วยทุนกีฬากอล์ฟนะครับเราจะมีการจัดสัมมนานะครับเป็น webinar นะครับสัมมนาออนไลน์นะครับในวัน เสาร์ที่แปดนี้นะครับตั้งแต่เวลาสองทุ่มเป็นต้นไปนะครับโดย เราได้รับเกียรตินะครับจากทางคุณจอร์จนะครับธนกรดวงมณีนะครับ ซี อี โอ ของทางบริษัท The Agency College Recruit แล้วก็โครงการ ยู เอส College Sport Camp Asia นะครับที่จะมาให้ความรู้กับน้องๆที่ต้องการไปศึกษาต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยทุนกีฬากอล์ฟนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำโปรไฟล์การสัมภาษณ์กับโค้ชนะครับการเตรียมตัวต่างๆนะครับรวมถึงอัปเดตสถานการณ์โควิดนะครับต่อที่มีต่อนักกีฬาและก็นักเรียนที่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาครับผมก็ยังไงก็ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์หรือใน Facebook ของเรานะครับเราจะมีการสัมมนากันทางผ่านทางออนไลน์ผ่านซูมนี่แหละครับนะฮะก็สำหรับวันนี้นะครับรายการของเราก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับผมเอกวัฒนาเอี่ยมรักษานะครับแล้วก็ทีมงาน The Agency College Recruit โครงการ ยู เอส College Sport Camp Asia นะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องเขมขอขอบคุณทางท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับที่ฟังอยู่ณขณะนี้แล้วก็ฟังย้อนหลังนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับแล้วจนกว่าจะพบกันใหม่ครับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
U S College Sports Camp Asia is a program which offers opportunities to children Asia and youths with sports talent to showcase their potential to seize educational opportunity in the United States, where their sports abilities will be enhanced, as well as opening up their educational horizon. For additional details, please contact us at Line I D at U S College Camp Asia, w w w dot u s college showcase asia dot com, email info at u s college showcase asia dot com, or call us on oh six three, seven oh two, one two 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 or oh nine four, nine two oh, four seven nine four. And please follow our activities at Facebook, U S College Sports Camp Asia, YouTube, U S College Sports Camp Thailand. Come and join the youth dream with us. U S College Sports Camp Asia. Increase educational opportunities, creating athletes to international level.